สวัสดีค่ะ พวกเราจะขอนำเสนอในหัวข้อ การป้องกันฟันผุ โรคฟันผุคืออะไร โรคฟันผุคืออาการของฟันที่เนื้อฟันของเราถูกทำลายลงไป ซึ่งเป็นการทำลายตั้งแต่ผิวฟันลึกลงไปยังเนื้อเยื่อ ไปจนถึงโพรงที่ตัวฟัน โดยโรคนี้จะเกิดจากความไม่สมดุลระหว่างการสูญเสียแร่ธาตุและการคืนแร่ธาตุ เมื่อเวลาผ่านไปจะมีการสูญเสียแร่ธาตุมากขึ้นจะเกิดเป็นโพรง ซึ่งในรอยโรคนี้ที่ผิวฟันจะมีการเพิ่มแร่ธาตุ ในขณะที่บริเวณใต้พื้นผิวจะมีการสูญเสียแร่ธาตุ ฟันแต่ละซี่จะมีการสูญเสียและคืนแร่ธาตุเกิดขึ้นตลอดเวลา โดยผลลัพธ์ที่เกิดจากการสูญเสียแร่ธาตุนี้จะเป็นตัวกำหนดของรอยโรคที่กำลังจะลุกลาม และแน่นอนว่าหากไม่ได้รับการรักษารอยโรคจะยิ่งลุกลามขยายใหญ่และลึกขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงตอนนั้นนอกจากความเจ็บปวดแล้ว อาจจะต้องสูญเสียฟันไปเลยก็ได้ค่ะ กลไกทางเคมีของการเกิดโรคฟันผุจะแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนหลักๆ คือ 1. แร่ธาตุในฟันถูกละลายหรือทำให้นิ่ม และ 2. แร่ธาตุส่วนที่ถูกทำให้นิ่ม ที่ถูกชะล้างออกไปนั้น จะมีกรดที่เกิดจากการย่อยสลายน้ำตาลของแบคทีเรีย และกรดจากการที่น้ำลายไม่สามารถชะล้างออกได้หมด เนื่องจากมีคราบจุลินทรีย์สะสมที่ผิวฟัน กรดเหล่านี้จะมีฤทธิ์ไปทำลายแร่ธาตุในฟัน ทำให้เกิดรอยโรคของฟันผุได้ค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดฟันผุนะคะ จะมี 3 ปัจจัยหลักๆ คือ ปัจจัย host หรือปัจจัยภายในของตัวบุคคลเอง อาหารและคราบจุลินทรีย์ โดยปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องคือการสูบบุหรี่และยาบางชนิดค่ะ ขอเริ่มต้นที่ปัจจัย host ก่อนนะคะ ปัจจัย host หรือปัจจัยภายในของตัวบุคคลเอง ปัจจัยแรกคือ ฟัน ฟันของเรามีส่วนที่ราบเรียบ และส่วนที่เป็นหลุมร่องฟันต่างๆ โดยส่วนของหลุมร่องฟันนี้เองที่จะมีโอกาสทำให้เกิดฟันผุได้ง่าย เพราะเป็นตำแหน่งที่มีโอกาสที่เศษอาหารจะตกค้างและสะสมอยู่ และเรามักจะไม่สามารถทำความสะอาดได้เองทั้งหมด จึงทำให้เกิดฟันผุได้ง่าย ปัจจัย host ต่อมาคือ น้ำลาย อัตราการไหลและส่วนประกอบของน้ำลายจะเป็นปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเกิดฟันผุได้ค่ะ กลไกของน้ำลายในการป้องกันฟันผุได้แก่ น้ำลายจะชะล้างให้กรดเจือจางลง ซึ่งกรดเหล่านี้จะสามารถทำให้เกิดฟันผุได้ ถ้าเกิดกรดเจือจางลงก็จะสามารถยับยั้งการสูญเสียแร่ธาตุได้ค่ะ และปัจจัย host ที่ 3 คือ แผ่นคราบน้ำลาย การสร้างแผ่นคราบน้ำลายจะมีผลต่อการซ่อมแซมผิวเคลือบฟัน ซึ่งถ้าหากใช้ยาสีฟันที่มีผงขัดหยาบ สารฟอกสี หรือขัดฟันบ่อยๆ จะเป็นการกำจัดแผ่นคราบน้ำลาย และทำให้เกิดผลเสียต่อผิวเคลือบฟันได้ค่ะ โดยเคลือบฟันจะมีโอกาสสูญเสียแร่ธาตุจากกรดเพิ่มขึ้นค่ะ ปัจจัยต่อมาคืออาหารนะคะ ความถี่ของการรับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยสลายได้จะส่งผลทำให้เกิดฟันผุได้ค่ะ โดยซูโครสและน้ำตาลบางชนิดจะซึมเข้าสู่คราบจุลินทรีย์บนผิวฟัน โดยคราบจุลินทรีย์นั้นจะถูกย่อยสลายโดยเชื้อจุลินทรีย์ในช่องปากได้ง่าย ทำให้เกิดกรดอินทรีย์ที่จะทำให้เกิดฟันผุได้ค่ะ และปัจจัยต่อมานะคะคือคราบจุลินทรีย์ เชื้อจุลินทรีย์บางชนิดที่พบในคราบจุลินทรีย์ จะเป็นตัวสำคัญทำให้เกิดโรคฟันผุได้ค่ะ โดยกลุ่มที่สำคัญนะคะคือกลุ่ม Mutant Streptococci เช่น Streptococcus mutans ความรุนแรงของเชื้อจุลินทรีย์นี้จะสัมพันธ์กับความสามารถในการสร้างกรด ซึ่งทำให้สูญเสียแร่ธาตุในฟันได้ค่ะ การสูบบุหรี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำให้เกิดฟันผุได้ค่ะ โดยนอกจากจะทำให้เสี่ยงฟันผุแล้วยังก่อให้เกิดโรคเหงือกอักเสบได้อีกด้วย และปัจจัยต่อมาคือยาบางชนิด โดยยาบางชนิดจะทำให้น้ำลายน้อยลง ซึ่งถ้าหากน้ำลายน้อยลง จะทำให้กรดถูกชะล้างออกไปได้น้อยลง ทำให้เกิดฟันผุได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
การป้องกันฟันผุในเด็ก ฟันน้ำนมผุได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ปัญหาฟันน้ำนมผุหรือฟันผุในวัยเด็ก สามารถเกิดได้ตั้งแต่เด็กมีฟันขึ้นในช่องปาก ซึ่งก็คืออายุประมาณ 6 เดือนครับ เนื่องจากชั้นเคลือบฟันน้ำนมหนาประมาณครึ่งหนึ่งของฟันแท้เท่านั้น ทำให้ฟันน้ำนมผุได้ง่ายกว่ามาก และยังมีแคลเซียม ฟอสฟอรัส เป็นองค์ประกอบน้อยกว่าอีก โดยฟันน้ำนมซี่หน้าบนจะผุได้ง่ายกว่าฟันหน้าล่าง รวมทั้งอีกจุดที่ผุง่ายก็คือฟันกรามด้านบดเคี้ยว เพราะเป็นซี่ในขนมหวานมักติดค้างอยู่ในร่องฟัน จึงทำความสะอาดได้ยากนั่นเองครับ การรักษาฟันน้ำนมผุนะครับ หากลูกมีฟันผุระยะแรกเริ่ม คุณหมอจะให้คำแนะนำในการรับประทานอาหาร และการทำความสะอาดหรือเคลือบหลุมร่องฟันนะครับ คุณหมอจะทำการอุดฟันหรือครอบฟันในฟันที่ผุถึงชั้นเนื้อฟัน แต่หากฟันผุทะลุเข้าไปถึงโพรงประสาทฟันครับ คุณหมอจะต้องรักษาด้วยการรักษารากฟัน หรือถอนฟันแทนนะครับ แต่สำหรับกรณีที่ฟันผุยังไม่ได้ทำลายรากฟัน และกระดูกเบ้าฟันไปมาก คุณหมอจะแนะนำให้เก็บรักษาฟันน้ำนมไว้ใช้งานก่อนนะครับ รอจนฟันแท้จะขึ้นมาแทนที่ การอุดฟันที่ผุลึกมาก การถอนฟันหรือการรักษารากฟัน คุณหมอจะใช้ยาชาเพื่อไม่ให้เด็กๆรู้สึกเจ็บปวดจนทนไม่ไหวครับ ต่อมานะครับ วิธีการป้องกันไม่ให้ฟันน้ำนมผุ ก็คือ ฝึกให้เด็กทารกเข้านอนโดยไม่มีนิสัยติดขวดนมครับ สอนให้เด็กใช้แก้วน้ำแทนขวดนมและฝึกดูดจากหลอด ตั้งแต่อายุ 6-12 เดือน และควรเลิกใช้ขวดนมเมื่ออายุ 1 ปีไปแล้วครับ ฝึกนิสัยไม่ให้ลูกทานขนมจุบจิบ อาหารรสหวาน เพราะเป็นสาเหตุของฟันผุ หากลูกอยากรับประทานอาหารให้รับประทานไปในมื้ออาหารนะครับ เลือกอาหารว่างที่มีประโยชน์ ไม่เติมน้ำตาล และไม่ทำให้ฟันผุครับ เช่น นมจืด ผลไม้ แซนด์วิชทูน่า ปลาเส้น เป็นต้นครับ ให้ลูกบ้วนปากหลังดื่มนม รับประทานขนมหรือว่ารับประทานอาหารทุกครั้งครับ แปรงฟันให้ลูกด้วยยาสีฟันที่มีผสมฟลูออไรด์ครับ วันละ2ครั้งเวลาเช้า แล้วก็ก่อนนอนครับ เมื่อลูกอายุ 4 ขวบ ฝึกให้ลูกแปรงฟันอย่างถูกวิธี และช่วยแปรงซ้ำเป็นประจำ ข้อสุดท้ายนะครับ คือพาลูกไปพบทันตแพทย์ ตรวจฟันเป็นประจำทุก 6 เดือน เพื่อจะได้รับความรู้และแนวทางปฏิบัติในการดูแลสุขภาพในช่องปากอย่างถูกต้องครับผม
การแปรงฟัน การบ้วนปาก และการใช้ไหมขัดฟัน การแปรงฟันถือเป็นการรักษาอนามัยในช่องปากและเป็นวิธีการป้องกันโรคในช่องปากที่ได้ผลดีที่สุด และง่ายที่สุด โดยเฉพาะโรคฟันผุในเด็ก เป็นโรคในช่องปากที่เป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของไทย ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในทุกๆปี วิธีการแปรงฟัน 5 ขั้นตอน ขั้นตอนแรก การแปรงฟันด้านแก้มและด้านริมฝีปาก วางขนแปรงลงบนขอบเหงือกซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างฟันและเหงือก โดยให้วางเอียง 45 องศา ขยับไปมาบริเวณเหงือก เป็นระยะทางสั้นๆ ประมาณ 4-5 ครั้ง จากนั้นฟันบนให้ปัดลง ฟันล่างให้ปัดขึ้น ทำซ้ำแบบนี้ 5-6 ครั้งจนรู้สึกว่าฟันสะอาด แล้วจึงขยับไปทำความสะอาดยังฟันซี่ถัดไป 2. การแปรงฟันด้านเพดานปากและด้านลิ้น วางขนแปรงทำมุมเอียง 45 องศาลงบนขอบเหงือกขยับไปมาเป็นระยะทางสั้นๆ จากนั้นฟันบนให้ปัดลง ฟันล่างให้ปัดขึ้น หน้าด้านเพดานปากและด้านลิ้น วางขนแปรงลงบนฟันด้านเพดานปากและด้านลิ้นในแนวตั้ง แล้วแปรงจากคอฟันไปยังปลายฟัน ทั้งฟันบนและฟันล่าง การแปรงฟันด้านบดเคี้ยว วางขนแปรงลงบนฟันด้านบดเคี้ยวและถูไปมา 4-5 ครั้ง ทำจนครบทุกซี่ การแปรงด้านลิ้น ใช้ขนแปรงถูเบาๆจากโคนลิ้นสู่ปลายลิ้นจนทั่ว เมื่อแปรงฟันเสร็จควรทำความสะอาดและสะบัดแปรงสีฟัน ผึ่งให้แห้งเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรา ควรเปลี่ยนแปรงทุก 3 เดือนหรือเมื่อขนแปรงเริ่มบาน ใช้ไหมขัดฟัน ทำไมถึงต้องใช้ไหมขัดฟัน เนื่องจากคราบจุลินทรีย์ที่ซอกฟันไม่สามารถกำจัดได้ด้วยการแปรงฟัน จึงมีโอกาสที่จะเกิดฟันผุ เหงือกอักเสบ บริเวณซอกฟันได้ง่าย จึงควรใช้ไหมขัดฟันทำความสะอาดฟันในบริเวณนี้เป็นประจำ อย่างน้อยวันละ1ครั้ง หรือควรทำหลังรับประทานอาหารทุกมื้อ เพื่อกำจัดคราบจุลินทรีย์บริเวณซอกฟันเป็นประจำทุกวัน วิธีการใช้ไหมขัดฟัน ใช้ไหมขัดฟันยาวประมาณ 1 ฟุต พันไหมไว้กับนิ้วกลาง โดยเหลือไหมประมาณ 1-2 นิ้วไว้สำหรับขัดฟัน จับไหมให้แน่นระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ ค่อยๆถูเส้นใยไปมา ผ่านจุดสัมผัสของฟันทั้งสองซี่ที่ต้องการทำความสะอาด ห้ามใช้แรงกดผ่านจุดสัมผัสโดยตรง ระวังอย่าให้กระทบเหงือกและเส้นใยบาดเหงือกได้ เมื่อผ่านจุดสัมผัสเข้าไปอยู่ระหว่างสองซี่ฟันแล้ว ดึงเส้นใยให้โอบแนบด้านข้างของซี่ฟันทีละซี่ ขยับขึ้นลงไปมาเพื่อคูดเศษอาหารและคราบจุลินทรีย์ออก ปล่อยเส้นไหมที่สะอาดออกมาเพื่อทำความสะอาดฟันซี่ต่อไป ทำจนแบบนี้จนครบทุกซอกฟัน รวมถึงทางด้านท้ายของฟันซี่ในสุดด้วย ปกติไหมขัดฟันจะไม่ขาดในขณะใช้งาน ถ้าขาดอาจจะมีฟันผุที่ตำแหน่งนั้น หรือวัสดุอุดบิ่นแตก หรือมีหินปูน จึงควรแนะนำให้ไปตรวจสอบกับทันตแพทย์ การบ้วนปาก น้ำยาบ้วนปากเป็นวิธีการดูแลช่องปากอย่างหนึ่งที่เป็นส่วนเสริมจากการแปรงฟันและการใช้ไหมขัดฟัน โดยอมน้ำยาบ้วนปากและเงยหน้าขึ้น ให้น้ำยาสัมผัสกับช่องปากถึงลำคอ อมน้ำยาไว้ 1-2 นาทีเพื่อให้น้ำยาสัมผัสกับเนื้อเยื่อช่องปาก ไม่ควรบ้วนน้ำตามเพราะจะชะล้างตัวยาออกมาด้วย หลังจากใช้น้ำยาบ้วนปากควรงดดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารครึ่งชั่วโมงเพื่อให้ตัวยาออกฤทธิ์ได้นานขึ้น
ครับผมก็ต่อไปนะครับรับประทานอาหารอย่างไรให้สุขภาพฟันแข็งแรงครับผม อย่างแรกเลยนะครับ อาหารที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพฟันนะครับผม รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสเช่นเต้าหู้งาอาหารทะเล ไข่นมและผักใบเขียวนะครับผมพวกนี้จะช่วยเสริมสร้าง ฟันให้แข็งแรงนะครับอย่างที่สองเลยก็คือรับประทานแป้งจำพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเช่น โฮลวีตธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะครับผมและผักผลไม้เนื่องจากมีไฟเบอร์ที่ช่วยลดการเกิด ฟันผุและคราบหินปูนได้นะครับ อย่างที่สามเลย ควรดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอนะครับผมเพื่อจะได้ช่วยลดการสะสมของคราบจุลินทรีย์ในช่องปากก็เหมือนว่าน้ำเปล่าเราไปชะล้างคราบจุลินทรีย์ในช่องปากนะครับ ต่อไป step ที่2เลยนะครับผม อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเพราะทำลายสุขภาพฟัน อย่างแรกเลยนะครับน้ำดื่มจากแหล่งธรรมชาติที่มีฟลูออไรด์ค่อนข้างสูงนะครับเช่นในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับร่วมกับการให้ฟลูออไรด์เสริม เนื่องจากจะทำให้เกิดโรคฟันตกกระได้นะครับ อย่างที่สองเลย อาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลนะครับทำให้เกิดโรคฟันผุและผิวเคลือบฟันถูกทำลายได้เพราะว่าเวลากินขนมปังใช่ไหมครับก็จะมีเศษขนมปังที่ติดตามซอกฟันหรือว่าหน้าฟันต่างๆ จะทำให้ คราบจุลินทรีย์นั้น เพาะตัวมากขึ้นนะครับทำให้เกิดโรคฟันผุได้นะครับผม อย่างต่อไปนะครับก็คือผลไม้รสเปรี้ยวน้ำผลไม้หรือน้ำอัดลมนะครับทำให้ฟันกร่อนและเกิดอาการเสียวฟันตามมาได้นะครับผม อย่างสุดท้ายนะครับอาหารแข็งนะครับอาหารที่แข็งๆเช่นกระดูกหรือน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดฟันร้าวฟันบิ่นฟันแตกได้นะครับเช่น ไปกินไปเคี้ยวน้ำแข็งนะครับอาจจะทำให้เกิดฟันบิ่นได้นะครับ มาต่อไปเลยนะครับผมก็คือคำแนะนำจากทันตแพทย์นะครับ ผู้ปกครองควรพาเด็ก มาพบทันตแพทย์นะครับผมเพื่อให้ฟลูออไรด์วานิชนะครับซึ่งป้องกันฟันผุได้ดี อย่างที่สองนะครับหลังรับประทานอาหารทุกครั้งควรใช้แปรงหรือน้ำยาบ้วนปากเพื่อกำจัดจุลินทรีย์ในช่องปากนะครับ ทำให้ไม่มี เศษขนมปังหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่เรากินมาจากมื้อที่แล้วติดตามซอกฟันนะครับผม อย่างที่3นะครับทำความสะอาดบริเวณซอกฟันด้วยไหมขัดฟันอย่างน้อย1ครั้ง 1ครั้งก่อนนะครับผมเพื่อจะได้เอา เศษอาหารหรืออะไรต่างๆนานาที่อยู่ตามซอกฟันออกมาแล้วเราค่อยแปรงฟันต่อไปนะครับผม อย่างที่4เลย แม้จะดูแลสุขภาพช่องปากมาดีนะครับผมก็ อย่างน้อย6เดือนนะครับประจำ6เดือน ควรไปพบทันตแพทย์นะครับเพื่อจะให้ทันตแพทย์ตรวจสอบช่องปากเราให้ละเอียดถี่ถ้วน ว่าเราแปรงฟันถึงจุดนี้ไหมอะไรอย่างนี้ครับผมจะได้รู้ว่าเราแปรงไม่ถึงตรงนี้อาจจะเกิดฟันผุอะไรก็ยังรักษาทันครับ
การเคลือบฟลูออไรด์ ฟลูออไรด์คือสารชนิดหนึ่งที่ช่วยปกป้องฟันและลดการผุของฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งปัจจุบันสารฟลูออไรด์เป็นส่วนผสมสำคัญของยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปาก แต่การเคลือบจะช่วยให้ฟลูออไรด์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า การเคลือบฟลูออไรด์เป็นการเคลือบสารฟลูออไรด์ไปที่ผิวฟันช่วยทำให้โครงสร้างของฟันแข็งแรงทนทานต่อกรดของแบคทีเรียในช่องปากมากขึ้น ซึ่งจะช่วยชะลอการผุในฟันระยะเริ่มแรก และลดการเกิดรอยผุใหม่ ใครบ้างที่ควรเคลือบฟลูออไรด์ เด็กตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปที่เริ่มมีฟันซี่แรก แต่ส่วนใหญ่จะเคลือบฟลูออไรด์ตั้งแต่ 3 ขวบขึ้นไปเพื่อป้องกันการกลืนฟลูออไรด์ นอกจากนี้ผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงในการเกิดฟันผุก็สามารถเคลือบฟลูออไรด์ได้ รวมทั้งคนปกติที่ไม่มีความเสี่ยงในการเกิดฟันผุ ซึ่งไม่ว่าจะในกรณีไหน การเคลือบฟลูออไรด์ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของทันตแพทย์ ความถี่ในการเคลือบฟลูออไรด์ในคนทั่วไปสามารถเคลือบได้ทุกๆ 6 เดือน ส่วนคนที่มีความเสี่ยงในการเกิดฟันผุ เด็กสามารถทำได้มากกว่าปีละ 2 ครั้ง ส่วนในผู้ใหญ่สามารถทำได้ทุกๆ 3 เดือน ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแพทย์ ฟลูออไรด์ที่ทันตแพทย์ใช้มี 2 แบบ ฟลูออไรด์แบบที่เป็นเจลหรือโฟม เป็นการเคลือบฟลูออไรด์สำหรับเด็กที่มีอายุมากกว่า 6 ขวบขึ้นไป ทันตแพทย์จะทำให้ฟันของคุณแห้ง และใช้ถาดครอบฟันที่มีฟลูออไรด์แปะไปที่ฟันของคุณใช้เวลา 1-4 นาทีในการเคลือบฟลูออไรด์ในแต่ละครั้ง ฟลูออไรด์แบบที่ค่อยๆหมดไปในระหว่างการพบแพทย์ ใช้โดยการทาลงไปบนฟันที่มีแนวโน้มการเกิดฟันผุได้โดยตรง เพื่อทำให้ฟันแข็งแรงขึ้น ซึ่งเป็นจุดเด่นของฟลูออไรด์แบบที่ใช้เฉพาะที่ ฟลูออไรด์แบบใช้เฉพาะที่จะมีฟลูออไรด์มากเข้มข้นมากกว่า และมีความหลากหลายของรสชาติให้เลือก ฟลูออไรด์วานิชเป็นการเคลือบฟลูออไรด์สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปี หรือเด็กที่มีรอยฟันผุในระยะเริ่มต้น หรือที่เรียกว่าจุดสีขาวบนผิวฟัน การทาฟลูออไรด์วานิชลงไปช่วยให้เกิดผลึกแคลเซียมฟลูออไรด์ที่ผิวฟัน ซึ่งสามารถหยุดการผุของฟันได้โดยมีขั้นตอนดังนี้ เริ่มจากทันตแพทย์ขัดฟันให้สะอาดและเป่าลมให้ฟันแห้ง จากนั้นใช้พู่กันทาฟลูออไรด์วานิชลงไปบนผิวฟัน โดยเฉพาะตรงที่มีจุดสีขาวหรือจุดที่มีความเสี่ยงต่อฟันผุ ซึ่งทันตแพทย์จะทาไม่ให้โดนเหงือกเพื่อป้องกันการระคายเคือง ข้อควรปฏิบัติหลังการเคลือบฟลูออไรด์วานิช งดน้ำและอาหาร 1 ชั่วโมงหลังการเคลือบ งดอาหารแข็งอย่างน้อย 2 ชั่วโมง แต่สามารถรับประทานอาหารอ่อนหรือน้ำได้ งดการแปรงฟันและใช้ไหมขัดฟันในวันที่ทาฟลูออไรด์วานิช ทั้งก่อนนอนและระหว่างวัน เพื่อให้ฟลูออไรด์วานิชทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถแปรงฟันได้ในวันถัดไป หากพบว่ามีคราบสีเหลืองติดที่ฟันไม่ต้องแปรงออก โดยคราบสีเหลืองจะหายไปเองใน 2-3 วัน หากพบว่ามีการระคายเคืองหรือการแพ้ ให้บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดหลายๆ ครั้ง แต่หากยังไม่ดีขึ้นให้ไปพบทันตแพทย์ งดสูบบุหรี่หลังการเคลือบอย่างน้อย 30 นาที ข้อควรปฏิบัติหลังการเคลือบฟลูออไรด์แบบเจล งดน้ำและอาหารหลังการเคลือบอย่างน้อย 30 นาที งดสูบบุหรี่หลังการเคลือบอย่างน้อย 30 นาที
การเคลือบหลุมร่องฟัน คือการใช้วัสดุเคลือบร่องฟันที่เป็นสารสีใสและสีขาวทึบ เคลือบผนึกลงบนฟันเพื่อปิดบริเวณหลุมและร่องฟันที่ลึก ช่วยทำความสะอาดได้ทั่วถึงและป้องกันฟันผุ โดยการเคลือบหลุมร่องฟันนั้นจะพิจารณาจากลักษณะของหลุมและร่องฟันที่แคบและลึก ทำความสะอาดได้ยาก ระยะเวลาที่ฟันขึ้นมาในช่องปาก โดยในช่วงเวลา 3-4 ปีแรกหลังจากฟันขึ้น มักพบฟันผุด้านบดเคี้ยว จึงเป็นช่วงที่เหมาะต่อการเคลือบหลุมร่องฟัน ระดับการขึ้นของฟันจะต้องตรวจดูว่าสามารถกันการปนเปื้อนของน้ำลายได้ เนื่องจากความชื้นมีผลต่อความสำเร็จในการเคลือบหลุมร่องฟัน การผุบนด้านบดเคี้ยวของฟัน พิจารณาเคลือบหลุมร่องฟันเฉพาะในกรณีที่ยังไม่พบการผุหรือพบการผุในระยะเริ่มแรก เฉพาะชั้นผิวเคลือบฟันเท่านั้น การผุบนด้านประชิดของฟัน ควรทำการบูรณะรอยผุที่ด้านประชิดก่อน และไม่ควรเคลือบหลุมร่องฟันในฟันน้ำนมที่ใกล้หลุดหรือฟันที่วางแผนว่าจะถอน โดยชนิดของวัสดุเคลือบหลุมร่องฟัน ชนิดแรกคือแก้วไอโอโนเมอร์ มีข้อดีคือมักใช้ในฟันกรามที่กำลังขึ้นซึ่งกันความชื้นได้ยาก หรือใช้เป็นวัสดุเคลือบหลุมร่องฟันชั่วคราวก่อนใช้วัสดุเรซิน มีฟลูออไรด์เป็นส่วนประกอบจึงช่วยลดโอกาสฟันผุและช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย มีข้อเสียคือมีแรงต้านทานการดึงต่ำ มีการสึกกร่อนมากกว่าชนิดเรซิน ชนิดที่ 2 คือชนิดเรซิน มีทั้งชนิดใสและทึบแสง มีข้อดีคือมีแรงต้านทานการดึงสูง มีความคงตัวสูง มีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันฟันผุ และมีข้อเสียคือมีความไวต่อความชื้นและการหดตัวสูง ขั้นตอนการเคลือบหลุมร่องฟัน ขั้นตอนแรกคือทันตแพทย์จะทำความสะอาดฟันที่ต้องการอุดหลุมร่องฟัน ต่อไปทันตแพทย์จะใช้กรดทาบริเวณพื้นผิวฟันเพื่อให้เกิดรูพรุน เพื่อให้วัสดุเคลือบผิวฟันซึมเข้าตามรูพรุนและยึดติดกับฟันได้ดีขึ้น จากนั้นทำการทาวัสดุเคลือบหลุมร่องฟัน และทำการฉายแสงบริเวณวัสดุเพื่อให้วัสดุแข็งตัว และขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจดูวัสดุและฟันให้เรียบร้อย
อีกวิธีหนึ่งในการป้องกันฟันผุนะครับ ก็คือการขูดหินน้ำลาย หรือที่คนส่วนมากนิยมเรียกกันว่าการขูดหินปูนนั่นเอง หินน้ำลายหรือหินปูน คือคราบที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่รวมตัวกับโปรตีนหรือเศษอาหาร จนกลายเป็นแผ่นจุลินทรีย์เกาะอยู่ที่ขอบฟันที่ติดกับเหงือก จนทำให้เกิดโรคเหงือกและอาจเกิดฟันผุตามมาได้ ซึ่งวิธีในการกำจัดคราบหินปูน ก็คือการใช้เครื่องมือทันตกรรมทำให้หลุดออกไปด้วยการจี้หรือการขูด ซึ่งจะมีวิธีการทำที่ไม่ยุ่งยาก และใช้ระยะเวลาไม่นาน ซึ่งจะกล่าวถึงในสไลด์ถัดไปนะครับ ขั้นตอนในการขูดหินน้ำลายนะครับ ประกอบด้วย 6 ขั้นตอน ดังนี้ 1. ตรวจสุขภาพฟัน อันดับแรกเลยเราต้องทำการพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพช่องปากก่อนนะครับ ว่ามีปัญหาอย่างอื่นนอกเหนือจากหินปูนหรือไม่ เช่น บางคนอาจจะมีฟันผุหรือมีเหงือกอักเสบนะครับ เป็นต้น ขั้นตอนที่2นะครับ ก็คือการขูดหินปูน เมื่อทันตแพทย์นะครับ ตรวจพบแล้วว่าเรามีหินปูน ก็จะทำการขูดหินปูนโดยใช้เครื่องมือทางการแพทย์ ขูดหินปูนออก และกำจัดคราบแบคทีเรียในบริเวณใกล้เคียงออก ซึ่งในระหว่างนี้อาจรู้สึกเสียวฟันได้นะครับ ซึ่งมันเป็นอาการปกติและสามารถหายได้เมื่อระยะเวลาผ่านไป ขั้นตอนที่3นะครับขัดทำความสะอาดด้วยยาสีฟัน หลังจากที่ขูดหินปูนออกหมดแล้ว ทันตแพทย์จะทำการใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าควบคู่กับการใช้ยาสีฟันสำหรับการขัดฟันโดยเฉพาะ เพื่อทำความสะอาดและกำจัดคราบหินปูนที่ตกค้างอยู่ ขั้นตอนที่4นะครับ การใช้ไหมขัดฟันโดยทันตแพทย์ เพื่อตรวจสอบว่ายังมีหินปูนหลงเหลืออยู่หรือไม่ ทันตแพทย์จะทำการใช้ไหมขัดฟัน เพื่อกำจัดหินปูนออกจากซอกฟันให้หมด ซึ่งในขั้นตอนนี้อาจมีเลือดออกตามไรฟันบ้างเล็กน้อย ขั้นตอนที่5นะครับ การบ้วนปาก เมื่อเสร็จจากการใช้ไหมขัดฟันแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือทันตแพทย์จะให้คนไข้นะครับบ้วนปาก เพื่อชำระล้างคราบหินปูนเล็กๆที่อาจหลงเหลืออยู่ในช่องปาก และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่6ก็คือการเคลือบฟลูออไรด์เพื่อป้องกันการก่อให้เกิดฟันผุ โดยทันตแพทย์จะเอาสารเคลือบฟันนะครับ เทใส่พิมพ์ที่มีลักษณะคล้ายกับพิมพ์ฟัน หลังจากนั้นจะให้คนไข้กัดไว้ประมาณ 1-2 นาที ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการขูดหินน้ำลายทั้งหมด ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม